ครับมื้อนี้มีโอกาสได้พามาเที่ยววัดถ้ำพุทธมนต์ บ้านเขาอ่าตรง นาซำแซงเขาหลวง ตรงนั้นมาบ้านน้ำทบเนาะแต่วัดนี่ตั้งอยู่ในบริเวณของบ้านน้ำทบนะครับ ของอำเภอภูหลวงครับ หลังจากเขาเข้าไปนี่ประมาณ สาม กิโลนะครับหลากเข้าไปบ้านน้ำทบแล้วขึ้นไปตรงภูเขาเนาะ ตรงนั้นบริเวณนั้นจะเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ที่ว่าจุดไฮไลท์เลยหลังจากอ่าเขาเข้าไปแล้วไหว้พระ ตรงพระใหญ่อย่างเรียบร้อยนี่ครับด้านขวามือของ ตรงพระใหญ่ตรงนี้ก็สิมีอ่ามันเป็นเป็นลำน้ำหรือว่าห้วยหรือว่าน้ำตกขนาดใหญ่นะครับ ที่ว่า ไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำทบเนาะนะครับ มันสิเกิดอ่าถ้าเป็นช่วงหน้าฝนจั่งซี้ก็สิไหลแรงแหน่ นะครับนี่ว่าช้างก็เคยตกเสียชีวิตมาแล้วเนาะตรงนี้นะครับ โดยรวมแล้วของวัดถ้ำพุทธมนต์นี่ก็ ต้นไม้ยังอุดมสมบูรณ์เนาะเพิ่นรักษาไว้อย่างดีนะครับ ประวัติความเป็นมาของวัดนี่ก็คงสิมีคนเล่าไปแล้วเนาะ มื้อนี้สิเอาภาพบรรยากาศของหลังฝนตกนะครับ มาให้เบิ่งเนาะ ก็สวยงามนะครับนี่นักท่องเที่ยวเพิ่นก็มา ถ่ายภาพเนาะครับตื่นเต้นกับ อ่าลำน้ำหรือว่าน้ำตกเขานั่นเองนะครับ แล้วก็